สวัสดีค่ะ ดีมจากเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินห่างจากถนนสายหลักหมายเลข 3291 เพียง 100 เมตรค่ะ เป็นถนนสายหลักเส้นหน้าวัดเขาช่องพาน ถ้ำค้างคาวร้อยล้านนะคะ จากถนนสายหลักลงไปยังถนนหินคุกสาธารณะ เพียง 100 เมตรเท่านั้นก็จะเจอกับที่ดินเราเป็นที่นาอยู่ด้านซ้ายมือติดกับเพื่อนบ้านเลยค่ะ น้ำประปาไฟฟ้า สาธารณูปโภคพร้อม เป็นโฉนดนส4จคุดแดงพร้อมโอนเลย เนื้อที่ 5 ไร่ 2 งาน 65 ตารางวาค่ะ ด้านหลังก็มองเห็นวิวเขาวัดช่องพานเลย มีเพื่อนบ้านนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ ที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพัก ต่างอากาศ หรือว่าจะขุดโคกหนองนาก็ได้นะคะ ส่วนด้านหลังของที่ดินเราก็ติดกับลำห้วยสาธารณะเลยค่ะ ที่ดินหลักเขตหลักหมุดมีครบทุกจุดเลย ฝังเสาปูนไว้ตรงนี้เลยค่ะ มองเห็นชัดเจนเลย 5 ไร่ 2 งาน 65 ตารางวาแปลงด้านซ้ายมือตรงนี้เลยค่ะ อยู่ตำบลเตาปูน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ราคาขายยกแปลงนะคะ เพียง 3,500,000 บาทเท่านั้น ผังที่ดินตามที่ดินแนบไว้ด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้เลย ติดถนนสาธารณะถึง 2 ด้าน ส่วนด้านหลังติดกับลำห้วยด้วยนะคะ ลำห้วยขนาดใหญ่เลย เป็นลำห้วยเมื่อต้นคลิปเลยค่ะ การเดินทางสะดวกสบาย ห่างจากถนนสายหลัก 3291 เพียง 100 เมตรเท่านั้นค่ะ วันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆที่ดินเรานะคะ หลักเขตหลักหมุดมีพร้อม ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เช่น วัดเขาช่องพาน ถ้ำค้างคาวร้อยล้านค่ะ ห่างจากที่ดินเราเพียง 1.5 กิโลเมตร จากวัดถ้ำน้ำนะคะ ห่างจากที่ดินเราอยู่ที่ 3.5 กิโลเมตร แนวเขตที่ดินค่ะ ตามที่ดิมชี้เลย ส่วนด้านหลังก็ติดกับลำห้วยขนาดใหญ่เลย ด้านข้างก็ติดกับเพื่อนบ้านนะคะ เป็นบ้านสวนกัน ด้านหน้าเสาไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์เลยค่ะ ใกล้7-Eleven นะคะ ตลาดนัดคลองถมร้านค้าร้านอาหารต่างๆค่ะอยู่ที่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น จากร้านอาหารครัวลุงลงค่ะ ห่างจากที่ดินอยู่ที่ 8.3 กิโลเมตร จากขนส่งนะคะ สายใต้ใหม่ ห่างจากที่ดินอยู่ที่ 85 กิโลเมตร ที่ดินเราปัจจุบันนี้เป็นที่นานะคะ ด้านหลังติดลำห้วย แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากๆเลย จะทำสวนก็ได้ ทำการเกษตร ขุดโคกหนองนาเป็นบ้านพักตากอากาศได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะ กว้างติดถนนสาธารณะอยู่ที่ 31 เมตรค่ะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ติดถนนสาธารณะถึง2ด้านเลย ทางด้านหัวทิศตะวันออก แล้วก็ด้านทางทิศตะวันตกฝั่งติดกับลำห้วยสาธารณะด้วย ด้านหลังก็มองเห็นวิวภูเขาบรรยากาศดีค่ะ การเดินทางสะดวกสบายมากเลย จากตัวอำเภอโพธาราม โรงพยาบาลโพธารามนะคะ ห่างจากที่ดินเราอยู่ที่ประมาณ 12 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินใกล้ถนนสายหลักเพียง 100 เมตร เป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย หรือว่านัดชมได้ทุกวัน ด้านหลังก็มีบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ แถวนี้บ้านกระจายกระจายกระจายกันอยู่ล้อมรอบที่ดินเลย ด้านข้างของที่ดินเราก็เป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็ติดทางสาธารณะ ติดลำห้วยด้วย ลำห้วยขนาดกว้างเลยนะคะ มีน้ำตลอดทั้งปีเลย หลักเขตหลักหมุดของที่ดินนะคะ เราฝังหลักไว้ครบทั้ง 4 จุดเลยค่ะ นี่ค่ะ หลักหมุดที่อยู่ฝั่งติดลำห้วยนะคะ ด้านหลังกว้างติดลำห้วยอยู่ที่ 60 เมตรค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็ติดกับรั้วลวดหนามของเพื่อนบ้านเลยที่เป็นสวนมะพร้าว สวนกล้วย แล้วก็เป็นบ้านสวนค่ะ ที่ดินเราเป็นที่นานะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยม ติดถนน2ด้าน ราคาขายยกแปลงเพียง 3,500,000 บาทเท่านั้น ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยค่ะ จากถนนสายหลักนะคะ หมายเลข 3291 ลงมายังด้านหลังของที่ดินเราได้เลยนะคะ เป็นถนนดินสาธารณะ กว้างอยู่ที่ประมาณ 5-6 เมตรเลยค่ะ ที่ดินเป็นที่นา วิวโล่งกว้าง ติดแหล่งน้ำ น้ำอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เนื้อที่ 5 ไร่ 2 งาน 65 ตารางวาค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ขนาดลำห้วยมีขนาดกว้างประมาณ 10 กว่าเมตรได้เลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำในลำห้วยมีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะคะ นี่บรรยากาศดี ด้านหลังก็มีเพื่อนบ้าน หาของทานสะดวกสบายเลยค่ะ มีรถสัญจรไปมาตลอดทั้งวันเลยนะคะ จากถนนสายหลักของเรา ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ แปลงนี้เหมาะที่จะทำสวน ทำการเกษตร ขุดโคกหนองนาเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศได้ หรือว่าจะซื้อไว้ปล่อยเช่าก็ได้นะคะ ดินในที่ดิน ดินดีเลยค่ะ ดูจากด้านข้างของเราที่ปลูกต้นไม้ ทำสวนกัน แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลย ความลึกของที่ดินค่ะ อยู่ที่ประมาณ 164 เมตรค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมแนวยาว ด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านนะคะ แถวนี้ไม่เปลี่ยวเลย มีเพื่อนบ้าน มีรถของชาวบ้านนะคะ สัญจรไปมาตลอดทั้งวันเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนาดของลำห้วยที่อยู่ด้านหลังที่ดินเรากว้างประมาณ 10 กว่าเมตรได้เลยนะคะ มีน้ำตลอดทั้งปีเลย สามารถนำน้ำในลำห้วยตรงนี้ค่ะ ไว้ทำสวน ทำการเกษตร รดน้ำต้นไม้ หรือว่าจะขุดโคกหนองนาก็ได้นะคะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากๆ แถวนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่ดินเราเป็นที่เนินนะคะ นี่บรรยากาศด้านหลังของที่ดินเรา จะเข้าทางด้านหน้าเมื่อต้นคลิปก็ได้ หรือว่าจะเข้าทางด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะคะ ด้านข้างฝั่งรั้วเพื่อนบ้านตรงนี้แล้วก็ล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้ว หลักเขตหลักหมุดมีพร้อมเลยค่ะ ดิมทวนอีกครั้งนะคะ ที่นาเนื้อที่ 5 ไร่ 2 งาน 65 ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเตาปูน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคาขายยกแปลงนะคะ อยู่ที่ 3,500,000 บาท เป็นโฉนดนส4จขุดแดงพร้อมโอนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ดิมพาเที่ยวชมที่ดินเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลำห้วยขนาดใหญ่เลยที่อยู่ด้านหลังที่ดินเราค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ